น้ำยาป่ากะทิตีนไก่หม้อใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันวันหยุดเด้อจ้ะพี่น้อง มา มาเอาถ้วยมาตักเอาจ้า มื้อนี้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็สืบเนื่องมาจากอ้ายชัยเวงไปตกปลามาได้หลายหลายหญิง ได้ปลานิลมาหลายโตนะคะ ก็เลยแบ่งไว้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นจ้ะมื้อนี้ น้ำข้าวปุ้นมื้อนี้เฮาสิใส่ตีนไก่ ใส่เลือดไก่ แล้วก็เฮ็ดเป็นน้ำยากะทิ แล้วก็ปลาผสมกันไปเลยเนาะจ้ะ ก่อนอื่นก็พากันตื่นไปตลาดเช้าก่อนจ้ะ ตลาดเช้าก็อยู่ซอยใกล้ๆนี่แหละจ้า ถัดกันไปกับหม่องอยู่ชุมฉันซอยสองซอยนี่แหละ ขับมอไซค์ไปสองคนกับหญิงเปิ้นนะคะ ไปหาซื้อผักมากินเมี่ยงกับข้าวปุ้นจ้ะหญิง สิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกินแซ่บๆหม้อใหญ่ๆเลยนะคะ มื้อนี้ตื่นทันไปตลาดเช้าก็เลยทันร้านหมูปิ้งร้านนี้หญิง ปกติพากันตื่นสายบ่เคยได้ย่างจักเทื่อดอกจ้ะตลาดเช้า แต่มื้อนี้มันเป็นวันหยุดชดเชยหั้นนะจ้ะ ก็เลยพากันย่างเนาะจ้ะ คนบ่หลายหญิง ว่าอยู่คนต่อแถวซื้อหมูปิ้งหลายหลาย ซื้อมาลองซิมนะคะ สรุปว่าแซ่บจ้าพี่น้อง ร้านหมูปิ้งร้านนี้อยู่ในซอย 95 แนะนำเลยเด้อจ้า ระหว่างที่ไปตลาดก็ต้มปลาไว้จ้ะหญิง เครื่องต้มเฮาก็สิต้มแบบนี้เลยนะคะ สิแยกต้มเนาะหญิง ส่วนพวกตีนไก่กับกึ๋นไก่นะ เฮาสิแยกต้มอีกหม้อหนึ่ง แต่ว่าเฮาสิบ่เอาน้ำมันหั้นนะหญิง น้ำนัวมันเราจะเอาน้ำนัวจากปลาอย่างเดียวเนาะจ้ะ หญิงเปิ้นก็ต้มปลาแล้วก็เสียเอาเนื้ออยู่ทางพุ้น ฉันก็สิหั่นผักหั่นหญ้า แบ่งหน้าที่กันจ้ะพี่น้อง สิเฮ็ดให้มันกินทันเที่ยงเนาะค่ะ ก็เลยพากันตื่นแต่เช้าแหน่จักหน่อยเนาะหญิง นี่ได้เนื้อปลาแล้วเฮาก็สิมาตำใส่พริกกงพริกแกงแบบนี้ค่ะ ตำกระชายนะคะ ตำหอมแดง ตำพริก แล้วก็คลุกใส่พริกแกงแบบนี้เนาะค่ะ ตำเนื้อปลาให้มันฟูนะคะ ส่วนความละเอียดของเนื้อปลานี่แล้วแต่มักเด้อจ้ะ ผู้ใดมักละเอียดก็ตำให้มันมุ่นเลยก็ได้ แล้วเราก็จะเอาพริกแกงกับเนื้อปลาของเราไปผัดใส่น้ำมันเนาะค่ะ ให้มันหอมเลยจ้ะพี่น้อง ผัดแบบนี้เลยนะคะ ผัดจนมันแตกมันพุ้นเลยเด้อจ้า แล้วจั่งเติมกะทิเข้าไปนะคะ เติมกะทิไปก็เคี่ยวได้อีกจักหน่อยจ้ะ เคี่ยวจนมันแบบว่ากะทิแตกมันพุ้นละ ระหว่างนี้ก็สิคนดุแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ เพราะว่าซุมฉันเฮ็ดใส่หม้อใหญ่เลยหญิง ปกติจะเอาไปคั่วในกระทะก่อนเนาะจ้ะ กระทะมันก็สิมีเนื้อหนานะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นหม้อเราก็ต้องคนบ่อยนิดนึง ปรุงรสจ้ะ ใส่รสดี ใส่ผงนัว ใส่น้ำตาล น้ำปลา เกลือเนาะจ้ะ ปรุงรสเอาตามใจชอบเฮาเลยนะคะ แล้วก็โคเลโคเลต่อ กะว่ากะทิแตกมันแหน่จักหน่อย แล้วก็เติมกะทิลงไปเรื่อยๆจ้ะ ใส่คนอร์ลงไปอีก วันนี้ใส่สองก้อนนะคะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดหม้อใหญ่แฮงจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นตีนไก่ที่เราสับไว้กับกึ๋นที่เฮาหั่นไว้เนาะจ้ะ ตีนไก่นี่ซื้อโลหนึ่งพุ้นเด้หญิง ส่วนกึ๋นน่ะซื้อมาแค่ครึ่งกิโลเนาะจ้ะ มันมีเท่านี้หญิง อันนี้ก็จะเป็นเลือดหมูเนาะค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็จะใส่ลูกชิ้นด้วยนะคะ ใส่ลูกชิ้นปลาโรยหน้านำจ้ะพี่น้อง สีสันหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันจ้า ต้มไว้จนหม้อเดือดหม้อฮ้อนแหน่จักหน่อยก็เติมปลาร้านะคะ ซิมเบิ่งรสชาติก็ใส่ใบมะกรูด ต้นหอม อันนี้เราจะใส่ลงไปเลย เพราะว่ามักให้ต้นหอมมันสุกๆ มันเปื่อยๆนะจ๊ะพี่น้อง มันจั่งหอม สีสันเป็นตาแซ่บเนาะ คือหม้อน้ำข้าวปุ้นงานบุญงานดองบ่พี่น้อง เฮ็ดหม้อใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ กินกันสามสี่ห้องเลย กินจุ้มกินซุมคือเก่าจ้ามื้อนี้ มาเด้อ มาเด้อ เอฟซีเด้อ มากินนำกันนะคะ กะว่าต้นหอมสุกจักหน่อยนะคะ เฮากะสิโรยพริกทอดลงไป พริกทอดนี่ขาดบ่ได้เลยเนาะจ้ะ อ้ายชายเหวงมักมักนะคะ มื้อนี้ฉันกะสิเผาหมากลิ้นไหม้ แล้วกะจี่พริกนะคะ คั่วพริกหั้นนะ หมากเผ็ดดิบหั้นนะหญิง เอาไปคั่วใส่กระทะเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาบ่มีเตาจี่นะคะ ฉันก็จะคั่วมากินกับนำเนาะจ้ะพี่น้อง กินกับใบผักมะระ แล้วกะฉันเผาหมากลิ้นไหม้นำ นี่หน้าตา ซอยถั่วพู ซอยถั่วฝักยาว ซอยกะหล่ำจ้ะพี่น้อง อ้ายชายเหวงลาวกะสิปรุงหญิง เบิ่งโลดความลาวกิน ความเผ็ดก็ยังไม่พอนะคะ เขาก็จะเติมพริกป่นลงไปอีก เข้มข้นแฮงจ้ามื้อนี้ เฮ็ดแบบนี้โดนๆจั่งได้เฮ็ดเทื่อนึงหญิง เพราะว่ามันต้องใช้ปลาหลายๆโตหั้นนะจ้ะ อ้ายชายเหวงไปหากินกะหมานเติบอยู่นะคะ ก็เลยได้เอามาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นละจ้ะมื้อนี้ เส้นข้าวปุ้นนะคะ ก็จะเป็นเส้นข้าวปุ้นของกินนัวร์ครัวบ้านๆของเฮาเอง ลูกค้าคนไหนสนใจสั่งซื้อกะทักแชทเพจได้เด้อค่ะ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะทุกคน
ทักเข้ามาสั่งซื้อทางข้อความได้เลยค่ะ มามาจ้ะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง มากินข้าวปุ้นแซ่บๆนำกันจ้า แม่นไผเคยกินหมากมะระขี้นกกับข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่แบบซุมฉันบ่ ฉันกินคนเดียวหญิง คนอื่นเขาบ่กินขมคือฉัน ฉันว่ามันแซ่บดีแม่หญิง อาจจะเหม็นเขียวนิดหน่อยสำหรับคนไม่ชอบเนาะค่ะ แต่ว่าก็เข้ากันกับน้ำข้าวปุ้นเด้อค่ะพี่น้อง มาจ้า มื้อนี้ถ้วยไผถ้วยมัน มื้อนี้มีผักชีลาว มีผักแพว แล้วก็มีพริกจี่ เบิ่งโลดหญิง จี่เป็นจานใหญ่ๆ พูนๆ สวดๆ แบบนี้เลยนะคะ มีทั้งพริกจี่แล้วก็มีทั้งพริกทอดเนาะค่ะ กินกันเมิดมื้อเมิดเว็นละจ้า หม้อใหญ่นี่สิเมิดอยู่บ่น้อพี่น้องเอฟซีเอ้ย ไปละจ้ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้ล่ะค่ะ เมนูวันหยุดก็อลังการงานสร้างแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุน ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนที่อุดหนุนสั่งซื้อสินค้าของเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้ไปแล้วจ้ะทุกคน สวัสดีเด้อค่ะ